เป็นน้ำมันดีที่ให้โอเมก้า สามแต่ว่ามาจากสาหร่ายชนิดหนึ่งค่ะครูเกตสาหร่าย
อือหือ ค่ะ
algae oil ค่ะปกติเราจะคุ้นเคยในเรื่องของโอเมก้า
ค่ะ
สามเนี่ยมันจะอยู่ใน
อือหือ
fish oil
ใช่
แต่อันนี้จะอยู่ในสาหร่ายทะเลชนิดนี้นะคะ
น้ำมันปลา ค่ะ
ซึ่งมันจะให้โอเมก้า สามเนี่ยเทียบเท่ากันแหละกับการกิน fish oil แต่มันจะเหมาะกับคนที่เป็นมังสวิรัติหรือว่าคนที่แพ้ปลานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าคนที่ไม่ได้ทานผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เพราะฉะนั้นโอเมก้า สาม ที่มาจาก algae oil เนี่ยก็จะถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะของคนที่แบบเป็นมังสวิรัติหรือว่าแพ้ปลา
ค่ะ ในเรื่องของโอเมก้า สาม นะคะครูก้อยต่อภาวะเจริญพันธุ์เนี่ยมีงานวิจัยเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ มาก อันนี้มากจริงๆ
อ่ะครูเกตจะสรุปมาให้นะมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
มีงานวิจัยของสถาบันนะคะ University of Colorado Advanced Reproductive Medicine นะคะ เมื่อปี สองพันสิบหก นะคะ เขาได้นำเสนองานวิจัยนี้ในที่ประชุม American Society for Reproductive Medicine Meeting นะคะ
ค่ะ
ได้ทำการทดลองกับหนูทดลองที่รับโอเมก้า สาม พบว่าหนูทดลองนะคะ มีไข่ที่อยู่ในภาวะเจริญพันธุ์ที่สามารถปฏิสนธิเป็นตัวอ่อนมีชีวิตเนี่ยได้มากกว่าหนูทดลองที่ไม่ได้รับโอเมก้า
ที่ไม่ได้กินโอเมก้าสามอืม
สามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักวิจัยก็สรุปได้เบื้องต้นเลยว่าโอเมก้า สาม เนี่ยมีส่วนช่วยในภาวะเจริญพันธุ์
อืม
ช่วยเพิ่มคุณภาพของเซลล์ไข่ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของรังไข่และการตกไข่นะคะ
รังไข่การตกไข่ อันนี้ในหนูทดลองก่อน หลังจากนั้นเขาต่อมาในปี
ใช่
สองพันสิบเจ็ด
อ่า
เขาก็ทดลองกับมนุษย์ค่ะอ่า
ค่ะในในปี
ลองดูค่ะ
สองพันสิบเจ็ด นะคะ University of Colorado Advanced Reproductive Medicine เนี่ย ก็ได้ศึกษาต่อเนื่องนะคะ ผลของการทานโอเมก้า
โอเมก้าสาม
สาม นะคะ แล้วก็ได้นำเสนอในงานสัมมนา Endocrine Society นะคะ ผลการวิจัยอันนี้เขาทดลองกับผู้หญิงที่อยู่ในภาวะอ้วนนะคะ
อืม
ครูก้อย
อ่า ไข่ไม่ตกอืม
ใช่อ้วนเนี่ยก็คือ พี ซี โอเอส
พี ซีโอเอส
ไข่ไม่ตก ท้องยาก
ฮอร์โมนไม่ปกติ ประจำเดือนผิดปกติอ่า
ร่างกายอักเสบอ่า
ค่ะ
ผลการศึกษาก็พบว่าโอเมก้า สาม เนี่ยช่วยเพิ่มฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ ช่วยให้ไข่ตกเป็นปกติขึ้นนะคะช่วยให้มดลูกเนี่ยพร้อมรับการฝังตัวของตัวอ่อนนะคะ
ซึ่งทำให้ไข่ตกปกติขึ้นค่ะ ค่ะ
แล้วก็โอเมก้า สาม เนี่ยยังช่วยลดการอักเสบเรื้อรังอีกด้วยครูก้อย
ซึ่งจากงานวิจัยตัวนี้ค่ะ เขาสรุปมาเลยนะคะว่า โอเมก้า สามช่วยเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ค่ะ
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกงานวิจัยหนึ่งนะคะ ที่ตีพิมพ์ในวารสาร The American Journal of Clinical Nutrition นะคะ
ค่ะ
เมื่อปี สองพันสิบหก ก็บอกว่าการรับประทานอาหารที่มีโอเมก้า
อืม
สาม สูง มีส่วนช่วยในการลดภาวะไข่ไม่ตกนะคะ
ภาวะไข่ไม่ตก คือโอเมก้าสามเนี่ยมันจะเด่นมากในเรื่องของภาวะไข่ไม่ตก
ค่ะ
กระตุ้นการไหลเวียนเลือด แล้วก็ลดการอักเสบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มดลูกเนี่ยหนาตัวฟอร์มตัวขึ้น
ใช่ค่ะ อืม